สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผมซึ่งท่านเป็นประธานหลักสูตรเกษตรอินทรีย์นะครับผมของวิทยาลัยนานาชาติมหาลัยแม่โจ้อาจารย์ครับ ตอนนี้พี่น้องชาวสวนมะม่วง
ครับ
นะครับผมซึ่งเป็นมะม่วงทำส่งออกกันเนี่ย
ครับ
ตัดแต่งกิ่งกันเสร็จแล้วนะครับผมกำลังจะทำใบ
ครับ ครับ
นะครับ เราจะแนะนำพี่น้องชาวสวนมะม่วงใช้ N-คีเลตเนี่ย
ครับ
ปกติผมก็มีสาลายมีปุ๋ยเกล็ดมีอะมิโนมี1 2 3 4 5เป็นขวดขวดขวดสำหรับพี่น้องสวนมะม่วง
ครับ ครับ แคลเซียมแมกนีเซียมซิงค์
เพื่อจะทำใบ
ครับ
ก่อนจะลงแพ็คโค
ครับผม
นะครับผมใน N-คีเลตของเราเนี่ยสามารถใช้กับมะม่วงได้ดีไหม
จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> มะม่วงเป็นพืชที่สะสมอาหารเยอะ
อ่า
เพราะว่าหนึ่งลูกมีน้ำหนักเยอะ
ครับ
สองก็คือลูกดก
ครับ
นะครับแล้วก็ สภาพอากาศอะไรทุกอย่างปุ๊บเนี่ยมันเหมาะสำหรับ การลงไปทำลูกยังไม่พอเนาะมะม่วงที่มีรสเปรี้ยวต้องเปลี่ยนรสเปรี้ยวเป็นรสหวาน
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างใบตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
มะม่วงนะครับผมอ่า
ครับผมการสะสมอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อ่า อ่า
ครับเกษตรกรส่วนใหญ่จะดูที่ช่อที่ยืดขึ้นมา
อ่า
นะครับใบที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
ยิ่งใบใหญ่ขึ้นนั่นแสดงถึงการสะสมอาหารได้อย่างเต็มที่
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นในการใช้ตัว N คีเลตเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราบอกว่าเราใช้ในส่วนของตัวธาตุอาหารที่เป็นคีเลตทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
มันกินได้เต็มที่เนาะกินได้เยอะกินได้เกือบ
อ่า
100% เพราะฉะนั้น
แสดงว่าใช้กับมะม่วงได้
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำมะม่วงที่จะใช้ส่งออกหรือใช้บริโภคภายในประเทศนั่นแหละ
อ่า อ่า อ่า
แต่ความสำคัญของมันก็คือมันเป็นตัวที่สะสมอาหารที่มันครบถ้วน
อ่าถ้าผมไม่ใช้สารอาหารที่มีคีเลตมันจะเป็นยังไงครับ
จริงๆก็ต้องซื้อมาทุกอย่างมารวมกองกัน
อ่า
ครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ถ้าผมใช้ปกติของผมนะผมปุ๋ยเกล็ดสาหร่ายผสมกันอย่างนี้
มันก็ได้แค่ 15%
อ่าเพราะอะไรมันถึงได้15
เพราะว่าในส่วนของธาตุอาหารต่างๆที่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันเข้าไปได้ไม่เต็มเนื่องจากว่าการสัมผัสอากาศ
อ่า
การสัมผัสในส่วนของ
เพราะ
ความชื้น
อ่า
ครับต่างๆปุ๊บเนี่ยทำให้พวกฐานอาหารธาตุอาหารพวกนี้เปลี่ยนฟอร์ม
ธาตุอาหาร ที่เรา มันเปลี่ยนรูปทำที่พืชกินไม่ได้ที่อาจารย์ว่ามันจะมีคราบขาวๆติด
ครับ ครับ สังเกตได้ง่ายเลย
อ่า
ถ้ามันกินไม่หมดมันก็จะสร้างคราบขาวๆ
อ่าอ่า
เกาะตามใบ ครับ
แล้วถ้าของเรามีคีเลตหุ้ม
มันก็เข้าไปได้เต็มร้อย
เต็มร้อย
เข้าไปได้เต็มร้อยเลยเพราะว่าในส่วนของคีเลตเนี่ยเป็นตัวที่หุ้มธาตุอาหารไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงฟอร์ม
ต่างกันหลายเท่าไหมครับ
ก็ประมาณ 5-6 เท่า
5 ถึง 6 เท่าสลายขวดหนึ่งกับอันนี้
ก็จะเท่ากับสาหร่ายใช้สาหร่าย5เท่าถึงจะเท่ากับขวดนี้
ขวดนี้
ครับแต่สาหร่ายอย่างเดียวไม่ได้นะ
สำหรับพี่น้องมะม่วง อ่า
ซื้อซิงค์มาก็ต้องซิงค์5ขวดใส่เข้าไป
แคลเซียมโบรอนอะไรใดๆอีกหลายอย่างซึ่ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ในนี้มีอะไรอยู่ในนี้บ้างอาจารย์เพียงพอสำหรับที่พบผมต้องใช้ใบมะม่วงผมต้องใช้พลังงานเยอะต้องสะสมเต็มที่เนี่ย
จริงๆ การสะสมครับ
มันเพียงพอไหมตัวนี้ตัวเดียว
มี copper มีแมกนีเซียมมีแคลเซียม
อ่า
มีซิงค์นะครับ
ครับ อ่า
มี แมงกานีส ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรูปของคีเลตทั้งหมด
อ่ากินได้เต็มที่กินได้เต็มร้อย
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็คือการสะสมธาตุอาหารทั้งหมดเลย
ผมไม่ต้องไปซื้อธาตุรองเสริมไม่ต้องไปซื้อสลายมิโนมาเป็นขวดเป็นขวดเป็นขวดแล้ว
ครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
นะครับ ที่สำหรับพี่น้องชาวสวนมะม่วงหนึ่งขวดลิตรนี้ได้น้ำ1,000 ลิตรนะอาจารย์
ครับใช้ไป2 ครั้งมะม่วงจะเห็นผล
สองครั้ง
2 ครั้ง
มะม่วงสำหรับพี่ๆมะม่วงนะครับผม
ครับครับ
ลองใช้ดูสองครั้งนะครับผม
สองครับแต่ถ้า เป็นตัวสวนที่เขาขาดจริงๆเนี่ย
อ่า
ครั้งเดียวนี่ก็เห็นละ
ครั้งเดียวก็รู้เรื่อง
ความหมายก็คือว่าถ้าเขาขาดธาตุพวกนี้จริงๆแล้วมันตอบรับจริงๆปุ๊บเนี่ย
อ่า
พ่นไปปุ๊บก็จะเห็นเลย
อืม
ประมาณ7-8 วันก็เห็นละ
หลังพ่น7-8 วันก็รู้นะครับผมใช้ผสมปุ๋ยเกล็ดได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับ
ผสมปุ๋ยเกล็ดได้
ครับ
นะครับผม
ผสมยาฆ่าแมลงได้
ผสมยาฆ่าแมลงได้ส่วนอื่นๆที่เราว่าเนี่ยเป็นขวดขวดขวดที่ว่าเมื่อกี้ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องละ
อยู่ในนี้ขวดเดียวมันง่ายพี่ๆสำหรับการทำงานนะครับผมแล้วมีคีเลตหุ้มให้ด้วยผลลัพธ์7-8
ครับ
วันหลังใช้อ่ะนะอาจารย์นะครับผม
ครับ ครับลองดู
โอเคนะครับผมคลิปนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ